โอวาท ท่านปรมาจารย์ตักม้อ สังฆปรินายกองค์ที่ ยี่สิบแปด แห่งชมพูทวีป และเป็นองค์ที่หนึ่งแห่งจีนสมัยราชวงศ์ซ่ง เป็นโอรสองค์ที่สามของกษัตริย์พราหมณ์ในอินเดีย สมัยพ.ศ. ห้าร้อยถึงหกร้อย ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวัดเส้าหลิน หนึ่ง เมื่อละทิ้งความคิดเพ้อเจ้อ ใจย่อมสุขสงบเองตามธรรมชาติ ใจสงบก็คือ ความรู้สึกเหมือนหินตกลงบนพื้นโลกอันกว้างใหญ่ สอง อย่าดำรงชีวิตโดยเกาะแน่นกับความกลุ้มใจเด็ดขาด สาม หลักแท้ในการวิปัสสนาญาณต้องมีปัญญาคอยกำกับและต้องปฏิบัติตามหลักสี่ประการ ขณะบำเพ็ญคือ หนึ่ง ชดใช้บาป สอง ตามลิขิตกรรม สาม ไม่แสวงหาสิ่งใด สี่ ยึดถือธรรม สี่ ผจญทุกข์ไม่บ่นรับไว้โดยเต็มใจ ห้า ถ้าใจเกิดความละโมบทุกข์จะตามมาทันที หก จิตเดิมแท้นั้นคือธรรม ต้องละทิ้งความคิดเพ้อเจ้อ ตั้งหน้าปฏิบัติธรรมสู่ความว่าง ละทิ้งใจที่ตระหนี่ถี่เหนียว เจ็ด สวรรค์และนรกต่างก็อยู่ที่ใจ อย่าดื้อรั้นถือตัวจนเกินไป แปด หลงและตื่นตัว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าไม่หลงก็ไม่สำนึก เก้า ให้เข้าใจความว่าง แต่อย่าหลงความว่างไม่ยึดมั่นใจจึงว่าง สิบ มองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านไปในอดีตเหมือนภาพในความฝัน มองดูทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันเหมือนเป็นฟ้าแลบ มองดูทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคต เหมือนเมฆหมอกที่ล่องลอยไปมา สิบเอ็ด อารมณ์ความคิดทั้งหลายก็ล้วนเกิดดับ สิบสอง ไม่ยึดมั่นในเรื่องได้เสีย จิตที่เป็นทุกข์จะเป็นอิสระ สิบสาม ดำรงชีวิตด้วยใจอิสระไม่ถูกความอยากควบคุม สิบสี่ มองเห็นจิตเดิมแท้ของตน นี่คือจุดหมายของวิปัสสนาญาณ สิบห้า ถ้าเราสำคัญสิ่งใดเป็นสิ่งดีและเข้าใกล้มัน ใจเราเริ่มเอียงเอนแล้ว สิบหก สนใจธรรมมากเกินไป ย่อมผูกมัดตนเองไม่มีอิสระ สิบเจ็ด นักปราชญ์ผู้สร้างประโยชน์แก่มนุษย์รู้ว่าใจคือธรรม แต่คนโง่เที่ยวแสวงหาธรรมไปในที่ต่างๆอย่างไร้จุดหมาย สิบแปด ใจคือพระธรรม ดังนั้นจึงไม่ต้องไปหาพระธรรมนอกใจ สิบเก้า ถ้าคิดที่จะปฏิบัติธรรม ต้องพัฒนาจิตใจให้ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร และต้องวางใจไว้นอกเหนือกฎเกณฑ์ที่มีขีดจำกัด ยี่สิบ ไม่สนใจจุดยืน ไม่เป็นผู้ยึดมั่นใดๆ ทำใจสงบสุข ยี่สิบเอ็ด เพียงอาศัยคำสอนของผู้มีชื่อเสียง ไม่ใช่สัจธรรมแท้ ยี่สิบสอง ยึดมั่นในความคิดของตนเกินไป จะไม่สามารถเข้าถึงพุทธธรรม ยี่สิบสาม รวมทุกข์กับสุขเป็นอันหนึ่งอันเดียว นั่นคือหนทางแห่งพุทธธรรม ยี่สิบสี่ เห็นสรรพสิ่ง แต่ใจไม่หวั่นไหวสับสน ใจไม่ฟุ้งซ่าน ยี่สิบห้า แท้จริงเกิดกับตายคือนิพพาน ซึ่งอยู่ณกลางใจ